พรรคเพื่อไทยอยากเห็นคนไทยทุกระดับชั้นมีเงินออมก่อนแก่ ด้วยนโยบายหวยบำเหน็จหรือสลากการออมแห่งชาติ ซื้อหวยไม่หาย ได้คืนทุกบาทพร้อมดอกเบี้ยหลังอายุหกสิบ เปลี่ยนเงินหวยเป็นเงินฝาก ลงทุนในกองทุนการออมแห่งชาติเอาดอกผลเป็นรางวัล ไม่เปลืองงบประมาณรัฐไม่เอาเงินไปใช้ไม่มีคอร์รัปชัน เปลี่ยนเงินหวย สองจุดห้า แสนล้านบาทต่อปีเป็นเงินออมยามแก่ แถมยังได้ลุ้นรางวัลใหญ่พร้อมเลขท้ายสองตัวสามตัวทุกเดือน อายุเกินหกสิบซื้อสะสมช่วยฌาปนกิจเป็นมรดกให้ลูกหลาน หวยบำเหน็จ ช่วยคนไทยได้เงินออมพร้อมเกษียณเลือกพรรคเพื่อไทยเท่านั้น